Wilaibrands สวัสดีค่ะคุณแม่แม่วันนี้ Wilaibrands ก็ยังคงอยู่ที่ร้านนะคะ ก็รอต้อนรับคุณแม่แม่ค่ะ มีเคล็ดลับดีๆนะคะ วิไลได้ยินมาว่าผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะนอนหลับได้อย่างง่าย ๆ ก็อาจจะนอนดึกกัน พอเรานอนไม่หลับมันก็จะทำให้สุขภาพเราไม่ดีใช่ไหมคุณแม่ เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้เป็นทริคดีๆนะคะ ที่วิไลได้ listen ได้ฟังมาจากพระอาจารย์นะคะ หลวงพ่อจรัญนะคะ มันเป็นอยู่ในเทศธรรมะการฝึกปฏิบัติฝึกจิตนะคะแล้ววิไลได้ยินพรึบหนึ่งบอกว่า ถ้าเรานอนไม่หลับเนี่ยนะคะ นี่เลยค่ะ กำหนดจิตนะคะ ไว้ที่ลูกกระเดือก แม่เชื่อไหมแม่ลอง แม่ลองแม่ต้องลองนะคะ แม่ลองดูนะคะกำหนดจิตปุ๊บนึงนะคะ แต่ต้องเอาจิตอย่างรู้ตรงลูกกระเดือกไว้นะคะ แป๊บเดียวแม่หลับสนิท เอ้ยอยากลองใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหลับไม่ดี นอนหลับไม่สบายตัวหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แม่ๆก็ลองใช้เทคนิคนี้ดูนะคะ ด้วยรักจากใจ Wilaibrands